ในที่นี้มีคนมาจากหลาย ๆ อำเภอ เรารู้ดีว่าคนส่วนใหญ่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีประกอบอาชีพอะไรคะ กรีดยาง ไหนบ้านใครทำปาล์ม ไหนใครปลูกทุเรียน มันเป็นเกษตรกรกันไปครึ่งค่อนจังหวัดใช่ไม่ใช่ แต่อบจ.ที่ดูแลคนทั้งจังหวัด ไม่มีสำนักงานหน่วยงานหรือเราเรียกกันว่ากองที่ดูแลเรื่องของการเกษตรเลย ไม่มีหน่วยงานไม่เท่าไหร่ งบประมาณได้เท่าไหร่รู้ไหม0 บาท งบการเกษตร0 บาทถ้วน แต่หมอ มุดสังมีนโยบายที่จะไม่ยอมแล้วที่จะไม่มีเจ้าภาพในเรื่องของการไม่ทำเกษตร ให้มีเจ้าภาพไปเลย ตั้งกองการเกษตรขึ้นมา เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์อบจ.สุราษฎร์ธานี และจะมาดูแลราคาสินค้าเกษตรให้พี่น้องเกษตรกรด้วย เรื่องง่ายๆที่เราคิดว่ามันจบได้ในจังหวัดไม่ต้องพึ่งพา ให้สสวิ่งไปพูดในสภาแล้วให้สภาส่งเรื่องไปที่หน่วยงานในกรุงเทพและหน่วยงานที่กรุงเทพค่อยส่งเรื่องกลับมาอีกทีหนึ่งตัดจบปัญหาที่เดียว